สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวบ้านของน้าผมนะคุณผู้ชม ซึ่งบ้านของน้าผมก็มีประมาณนี้นะคุณผู้ชม ในนั้นคือห้องครัวนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บน้ำประปาที่เอาไว้ใช้ในบ้านใช้สอยในบ้านอาบน้ำแล้วก็เอาไว้ล้างจานอะไรประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสวนของยายผมนะครับ คุณผู้ชมอันนี้บ้านของน้าผมทั้งหมดเลยนะครับ ที่ผมได้ถ่ายออกมานะผม ถ้าผมถ่ายไม่ชัดก็ขออภัยด้วยนะครับ คุณผู้ชม คุณผู้ชมอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ อันนี้ผมถ่ายลงช่องฉลามกับนาวินแคทเกม2นะ ไม่ได้ถ่ายลงช่องหลักของเราอย่างฉลามกับนาวิน21นะคุณผู้ชม ช่องอันนั้นเอาไว้ cast เกมนะครับ เอาไว้ cast เกม gaming ลง YouTube หนมคือช่องฉลามกับนาวิน21เนี่ยเป็นช่องที่ว่าเอาไว้ cast เกมเป็นหลักนะคุณผู้ชมไม่ได้เอามาทำคอนเทนต์พวกรีวิวสถานที่ท่องเที่ยวรีวิวสถานที่ต่างๆ ที่ผมอยู่นะครับ นี่คุณผู้ชมรอบๆบ้านนะผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม อันนี้เป็นบริเวณหน้าบ้านนะคุณผู้ชมนะครับ อันนี้เป็นบ้านของน้าผมหมดเลยนะครับ นี่คุณผู้ชมบ้านของน้าผมก็ถ้าดูเต็มๆก็ประมาณนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับผมตรงนี้ก็คือโรงรถนะคุณผู้ชมของบ้านน้าผมนะผมแล้วก็นี่ก็จะเป็น รถต่างๆในนี้นะครับมี เก้าอี้ให้นั่งชิลๆสบายๆนะคุณผู้ชม นั่งแล้วก็กินนมกินน้ำด้วยนะผม กินน้ำเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะผม แล้วนี่ก็คือเป็นที่ตากผ้าเนาะนะผมประมาณนี้คุณผู้ชม นั่นกล้องวงจรปิดนะคุณผู้ชม ให้ดูรอบๆเลย อันนี้คือบ้านใหม่นะคุณผู้ชม บ้านใหม่ที่ถูกสร้างขึ้นมานะผม คือบ้านหลังเนี้ยถูกสร้างก่อนแต่บ้านหลังนี้ถูกสร้างทีหลังนะครับ บ้านหลังนี้นะผมก็จะมีชั้นบนประมาณนี้คุณผู้ชม ประมาณนี้คุณผู้ชม นี่ก็เป็นภายในบ้านนะผม นะครับ สวยไหมคุณผู้ชม ถ้าสวยกดไลค์ให้ด้วยนะครับ นี่คุณผู้ชมด้านล่างก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเป็นประมาณนี้เลย นะครับ ด้านบนเนี่ย ก็น่าจะแบบอาจจะไม่สวยงามมากนะคุณผู้ชมก็ประมาณนี้นะครับ ไม่รู้ว่าเห็นชัดเปล่าเดี๋ยวขอเข้าไปถ่ายอีกทีนึงนะคุณผู้ชม นี่คือด้านบนหลังคานะครับ คุณผู้ชม โอเคครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมกดไลค์ด้วยนะ